ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเมื่อนี้พาทุกท่านมาเบิ่งการเผาถ่าน เตาพื้นราบนะครับ ซึ่งเตาตัวนี้ มีความกว้างประมาณจัก เมตรกว่าๆนะครับ ประมาณเมตรยี่สิบถึงสามสิบบ่ได้วัดนะครับกะเอาแล้วก็ ความยาวก็ประมาณสองเมตรประมาณสองเมตรสามสิบสี่สิบเซนนะครับความลึกก็ประมาณจัก เอ่อเกือบสี่สิบเซนนะครับ ขุดในลักษณะนี้นะครับที่เห็นนะครับคือแปลวของมันนะครับ ปลายของเตาเป็นทอ ที่ใส่ทอ ใยหินนะครับเป็นทอออกควันด้านหน้าครับอันนั้นเป็นด้านหน้าเตา ครับ ขุดเสร็จแล้วก็เอาฟืนมาลงฟืนที่เห็นนะครับเป็นไม้ไม้แห้งนะครับ เป็นพวกไม้ยางพารางายางพาราที่เราตัดออกแล้วก็เศษไม้ต่างๆนะครับซึ่งมันแห้งแล้วพร้อมเผานะครับ ก็วางในลักษณะ ในทางขวางนะครับ โดยทางใต้ก็จะมีร่องอากาศนะครับสองข้างซ้ายขวาเป็นร่องอากาศเวลาเราเผามันก็จะ มีควัน หรือไอความร้อนลอดมาทางใต้ได้ออกสู่ แปลวเตาทั้งนี้ได้นะครับนะครับ นี่ใส่เต็มครับพอดีครับหลังกับพื้นดิน ใส่ให้ได้ระดับกับพื้นดินพอดีบ่ได้เอาขึ้นมานู่นสูงนะครับบ่ได้ใส่หลายครับ เตาตัวนี้จุกะประมาณถ้าเผาเสร็จแล้วถ้ามันบ่ม่อนบ่หยังกับ ได้ประมาณ สี่ห้า ศอกประมาณนี้นะครับ นี่ครับก่อนเฮาสิปิดก็มีลักษณะจังซี่ อันนี้เป็นท่อใยหินประมาณสี่นิ้วว่ามันประมาณครับเป็นสี่นิ้วสี่นิ้ว ก่อนเผาเฮาก็ใส่สังกะสีครับพี่น้องสังกะสีเก่าที่เฮาบ่ได้ใส่แล้วมาปก ปกด้านบนนะครับ วิธีปกก็คือวาง วางให้มันเรียบไปกับฟืนนะครับของฟืน แล้วก็ในระหว่างแผ่นก็ให้มัน เชื่อมกันเพราะว่า ถ้าหากว่าเราวางให้มันมีช่องว่างดินที่ เราจะกลบข้างบนมันก็จะไหลลงนะครับอันนี้ต้องพิถีพิถันนิดนึง นะครับ นี่ก็ใส่ประมาณจักสองแผ่น สังกะสีเก่าประมาณสองแผ่น เป็นสังกะสีที่เราบ่ได้ใส่ประโยชน์แล้ว เอาไปมุงหลังคาไปเฮ็ดหยังก็บ่ได้ก็เลยเอามาเฮ็ด ให้เกิดประโยชน์กับใส่จนมัน สุดท้ายแล้วล่ะ <laughs> วิถีพอเพียงครับพี่น้องหาสิ่งที่มันมีอยู่ใกล้ตัวมาใส่เป็นประโยชน์ที่สุด พยายามเอาซ้อนกันทับกันให้มันเลื่อมกันนะภาษาอีสานเรียกว่าให้มันเลื่อมกัน คล้ายๆกับเฮามุงหลังคาเนาะ มันจะบ่ได้รั่วดินจะบ่ได้ไหลลงนะครับเสร็จแล้วเราก็ เกลี่ยดินกลบครับพี่น้องก่อนเฮาสิเผาก่อนเฮาสิจุดไฟ เกลี่ยดินกลบเข้าไป อาจจะกบด้านข้างให้รอบก่อนก็ได้หรือจะ กบให้ทั่วเลยก็ได้ ช่วงแรกๆนะครับ ถ้าเรากบแต่ด้านข้างเราก็ จุดไฟให้มันติดแล้ว จนไฟมันติดเกิดควันแล้วเราจึง มากบด้านบนเลยก็ได้นะครับ ทำได้สองอย่างที่จะกบให้แล้วเลยก็ได้ แล้วแต่นะครับได้ทั้งสองวิธี นะครับ กบให้ทั่วไปเรื่อยๆ เป็นวิถีชีวิตของคนอีสานครับคนเผาถ่านนะครับมันก็มีหลายเทคนิคในการเผาถ่านเนาะแต่ละท่านแต่ละคนก็ ซึ่งในคลิปก่อนๆผมก็ เว้าไว้แล้วว่า ในคลิปที่ว่าเจาะลึกการเอาน้ำส้มควันไม้จากการเผาถ่านตัวนั้นก็ได้ลงรายละเอียดว่าเตามันมีลักษณะจังไดแน่นะครับ ก็พยายามเกลี่ยให้ ดินให้มัน เต็ม จากนั้นเผาครับที่นี่สุมไฟทั้งด้านหน้าเตานะครับ ใส่ฟืนแห้งเผา เผาให้ไอความร้อนให้มันลุกโชติช่วงไป <laughs> จังซี่ล่ะนี่ สุมเข้าไปทางในเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะติดครับพี่น้อง ต้องดูแลช่วงนี้ทิ้งบ่ได้ครับนั่งรอ เป่าไฟสุมไฟเขาเรื่อยๆ เมื่อเตามันติดแล้วก็ใส่สังกะสีอีกแผ่นหนึ่งนะครับสอดเข้าไป ในขั้นตอนนี้เราอาจจะปิดเลยก็ได้ ปิดเลยแต่ที่แรกก่อนสุมไฟก็ได้แต่ตัวนี้ ผมใส่วิธีว่าถ้าหากว่ามันมีอากาศระบายได้ ดีไฟมันก็จะเข้าไปในได้ไวแล้วก็ติดได้ไว ครับหลังจากที่ไฟติดแล้วก็ปิด เอาดินกบสังกะสีให้สนิทแล้ว ควันมันก็จะออกมาทั้งนี้นะครับ ตัวนี้เป็นการเอาน้ำส้มควันไม้น้ำพี่น้องนี่ใส่ไม้ไผ่ใหญ่นะครับ <laughs> ไม้ไผ่ใหญ่เจาะทะลุป่อง อ่าผาดกับ ท่อใยหินนะครับเพื่อที่จะเอาน้ำส้มควันไม้นะครับเขาก็มาเจาะรูตรงนี้ ห่างจากท่อใยหินประมาณจักห้าสิบเซน เพื่อเป็น หูให้น้ำส้มควันไม้ที่มันพ่นออกมาแล้วก็หยดลงนี่นะครับ เอาไปเฮ็ดหยังหลายคนยังสงสัยว่าน้ำส้มควันไม้ไปเฮ็ดหยัง เอาไปใส่ทางการเกษตรครับพี่น้อง เอาไปฉีดพ่นตามพืชผักผลไม้นะครับ มันก็จะเป็นสารที่สามารถใส่ทดแทนสารเคมีนะครับ สำหรับไล่แมลงแต่มันปลอดภัยนะครับลิตรหนึ่งก็ตกไปร้อยกว่าบาทนะครับถ้าซื้อขายกันในท้องตลาด นี่เป็นบรรยากาศกลางคืนนะครับ มายามว่า จะได้นำส้มควันไม้หลายบ่ กำลังไหลหยอดปิ้งปิ้งแล้วครับพี่น้อง ก็เอาไปใส่ทั้งการเกษตรนะครับ ฉีดไล่พวกแมลงต่างๆนะครับแทนพวก สารกำจัดพวกศัตรูพืชนะครับปลอดภัยต่อสุขภาพของคนเฮา นะครับประโยชน์สองอย่างครับได้ทานและยังได้น้ำส้มควันไม้น้ำอีกครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมาเบิงเตากันนะครับ หลังจากที่เราเผามาแล้วได้พักหนึ่ง ว่าผลมันสีออกมาจังไดนะครับ ตัวนี้ปิดเตาทิ้งไว้ประมาณจักสามอาทิตย์ละพี่น้อง จนใบไม้มันเต็มเลย <laughs> เพราะมันอยู่ในสวนยางพาราครับ สวนยางพาราใบยางพาราหล่นมาเต็มหนึ่ง อ่าปิดไว้นานจน เกือบลืมข้าวประมาณสามอาทิตย์กว่าๆมันเป็นเดือนมานานพอสมควรนะครับ เห็นแฝบๆลงนี่ บ่ทันได้เปิดกระหูว่ามันม่อนไปหลายเติบครับ อาจจะได้จักครึ่งหนึ่ง หรืออาจได้หน่อยกว่าครึ่งหนึ่งก็ได้ เพราะว่า อ่าหูตั้งแต่มือแรกมือปิด เพราะว่า ช่วงที่เราจะปิดเตานั่นมันเป็นช่วงคาบเกี่ยวกลางคืนครับพี่น้องว่าจะลุกมาปิดตอนดึกนอน นอนเลยเวลาครับ นอนเลยเวลา จริงๆมันต้องมาปิดกลางคืน เพราะว่าสังเกตเบิ่งแต่ตอนหัวค่ำควันมันก็เริ่มออกสีเขียว อ่าสีฟ้าๆขาดเป็นระยะระยะแหละแต่ว่านอนเพื่อน ตื่นเช้ามาก็ยังบ่ได้มาปิดอีกครับ ไปเบิ่งต้นไม้จนสายจะได้มาปิดคาดว่า น่าจะได้บ่ถึงเครื่องนะครับ ไปเบิ่งกันว่ามันสิได้ส่ำใดครับ อันดับแรกก็ต้องเปิดหน้ามันก่อนครับ เคลียร์ดินออก แล้วก็เปิด สังกะสีเก่าออกนะครับ จังสิเห็นถ่าน เบิ่งกันเลยครับ ออกมาแล้ว เต้วเต้ว จะเหลือสักก้อนหรือเปล่าดิ โอ้โห พี่น้องเอ้ย เรียบร้อย <laughs> โอ้โห เรียบร้อยเลย ว่าแล้วว่ามันจะไม่เหลือ เรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชม เหลือแต่ขี้เถ้าอ้อยออยู่ ที่เหลือเป็นถ่านได้ประมาณสักหนึ่งกระสอบก็บุญแล้ว ปกติเตานี่ก็จะได้ประมาณ สี่ถึงห้ากระสอบ แต่ที่เหลือที่เห็นนี่น่าจะเหลืออยู่แค่ประมาณสัก หนึ่งกระสอบ ที่เหลือก็เป็น ไม้มอนเป็นขี้เถ้าถ่าน ก็ดีตัวนี้จะเอาไปทำเป็นน้ำด่างจากขี้เถ้า โอ้ยเสียดายครับท่านผู้ชม นอนเพลินนอนเพลินจะลืมข้าวเสียละ ได้เวลาปิดแล้วบ่ปิดทิ้งไว้เลยเวลามันเหลือแค่นี้ ไว้ให้ดูต่างหน้านะครับ <laughs> เออเสียดายเสียดาย เหลือแค่นี้ได้ประมาณ สอบหน่อยหนึ่ง ม่อนเบิดครับ ซุ่มเหลือก็ยังเป็นขี้เถ้า ขาวๆ อันนี้บ่ได้เป็นย้อนว่าเตามันบ่มีประสิทธิภาพเลยครับพี่น้อง เป็นเกิดจากคน สาเหตุเกิดจากคนเผาเพราะว่าคนเผานอนเพลิน เลยเวลา ปิดเตาไปหลายชั่วโมงนะครับดีที่มันยังเหลือไว้ <laughs> เป็น อ่าที่จารึกอยู่เพราะว่าหูแต่ที่แรกแล้วว่ายังไงก็มอนหมดไม่จนมอนหมด เพราะว่าเลื่อยเวลานะครับมันไปคาบเกี่ยวกลางคืน อ่าปกติเนี่ยเขาต้อง จอบมาปิดตอนกลางคืนประมาณเที่ยงคืนก็พอดีเตานี่ พอดีบ่ได้ตั้งเวลาไว้ ตื่นเช้ามายังแถมไปเฮ็ดธุระทางอื่นอีกครับประมาณสามโมงถึงมาคิดได้ก็เลยมาปิด เหลือไว้เป็น ที่ระลึกนิดนึง <laughs> อ่าก็ดีคือกันตอนนั้นก็เป็น ขี้เถ้า เอาไปเฮ็ดน้ำด่างน้ำด่างจากขี้เถ้าสีต้นไม้นะครับ ครับนี่ก็ ถือว่า เป็นบทเรียนคือกันนะครับการเผาถ่าน <laughs> ที่เฮาทิ้งไว้ปล่อยปละละเลย โดยบ่ได้เอาใจใส่เท่าที่ควรนะครับจริงๆก็บ่ถึงกับว่าปล่อยปละละเลยมันลืมมันเพลินนะครับนอนเพลิน อ่าครั้งต่อไปจะต้องตั้งเวลา อ่าถ้า กำหนดเวลาแน่นอนต้องตั้งเวลาแล้วก็มาดูกลางคืนถ้าเป็นกลางคืน นะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาที่คนเผาถ่านเจอบ่อยๆนะครับบางทีก็ ลืมไปธุระอื่นลืมทิ้งเอาไว้ ถ้าเลื่อยเวลาแล้วมันก็ เกิน สองสาม ชั่วโมงไปก็เรียบร้อยครับ เหลือแต่ขี้เถ้า <laughs> ขอบคุณนะครับพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ พี่น้องที่อุตส่าห์เบิ่งมาจนจบคลิปนะครับก็มาเจอจังสี่กะ ขออภัยหลายๆเจ้าของผิดเองไม่ใช่เตาผิด <laughs> เสียดายเสียดาย